อธิษฐานอยู่ในช่วงเวลานี้เป็นพระเจ้าแห่งความรัก เป็นพระเจ้าที่รักลูก เป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์ทุกคน แม้ว่าตัวของลูกเองหลายครั้งก็ไม่ได้น่ารัก แต่พระเจ้าก็ยังรักชีวิตของลูก และพระเจ้าเองก็ต้องการสนับสนุนให้บรรดาคนของพระเจ้าเรียนรู้ในการที่จะรักซึ่งกันและกัน แม้หลายครั้งพี่น้องหรือว่าคนรอบข้างเราอาจจะไม่ได้น่ารักกับเราเสมอไป บางคนทำร้ายเราด้วยซ้ำ แต่ว่าสิ่งที่เราจะแสดงออกเพื่อเป็นการสำแดงว่าเรามีวิญญาณเดียวกันกับพระเจ้า คือเราจะสำแดงออกด้วยความรัก เราจะไม่ตอบโต้การร้ายด้วยการร้าย แต่เราจะตอบโต้การร้ายด้วยการดี อย่าให้ความเกลียดชังมันมีอิทธิพลอยู่เหนือชีวิตของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้ความรักของพระเจ้าต่างหากที่มีอิทธิพลอยู่เหนือหัวใจของข้าพระองค์ ไม่ว่าข้าพระองค์จะทำสิ่งใดหรือทำอะไร ขอให้มีความรักของพระเจ้าน่ะเป็นแรงขับเคลื่อนและ